สวัสดีครับ วิธีการเช็คเช็คเครื่องหลวมนะครับของ รถเก่าหรือรถที่มีอายุการใช้งานนานๆนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ให้อยู่ในระดับปกตินะครับ ต่อไปก็ติดเครื่องหรือรันเครื่อง ให้ถึงอุณหภูมิทำงานนะครับ รันเครื่องให้อุณหภูมิถึงอุณหภูมิทำงานนะครับ ก็โดยทั่วไปก็จะอยู่ประมาณเกือบเกือบ อ่าเกือบเกือบกึ่งกลางนะครับเกือบเกือบกึ่งกลางนิดนึง ครับเมื่อ เก็บอุณหภูมิได้ที่แล้วครับแล้วก็ ดึงเหล็กวัดขึ้นนะครับ จากนั้นก็ดูปริมาณไอที่พ่นออก จาก เหล็กวัดนะครับ แค่นี้นะครับอย่าดึงขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่าถ้าดึงขึ้นมาเยอะเนี่ย น้ำมันเครื่องที่ติดอยู่ที่ปลายเหล็กวัดเนี่ย ก็จะถูกแรงดันเนี่ย ก็จะถูกดันออกมา ทำให้ เราตรวจเช็คไม่ได้นะครับ เราก็ดูปริมาณไอที่พ่นออกครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วรถเก่าๆเนี่ยก็จะมีไอออกมาเยอะแต่รถใหม่ก็แทบจะไม่มีนะครับ สำหรับรถใหญ่ๆก็จะเขาจะมีตัววัด blow by นะครับก็คือวัดปริมาณ แก๊สที่วิ่งผ่าน เซ็นเซอร์ แล้วก็เอาไปเทียบกับค่ามาตรฐานนะครับว่า อยู่ในค่าปกติหรือไม่นะครับ แต่ถ้าถ้าน้ำมันเครื่องเกินถ้าน้ำมันเครื่องเกินหรือมากเกินไปเนี่ย ก็ทำให้เกิดการตีของของเพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็ น้ำมันก็จะดันถูกดันผ่าน ก็ ผ่านเหล็กวัดตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการตรวจเช็ค แหวนหลวมนะครับ เป็นการตรวจเช็คคร่าวๆนะครับ สำหรับ เครื่องหลวมจริงๆนั้นน่ะ เราจะต้องดูว่า เครื่องตัวนี้การสตาร์ทติดง่ายไหมนะครับ ถ้าสตาร์ทติดยากก็จะต้องมาตรวจสอบระบบ น้ำมันน้ำมันโซล่าก่อน แล้วค่อยมาโยงปัญหาไปที่แหวนนะครับก็คือกำลังอัด เราก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับ สำหรับขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ วิธีวัด ว่าตรวจเช็คว่าเครื่องหลวมไหมครับก็คือวัดปริมาณ แก๊สที่รั่วผ่านแหวนลงไปสู่ท้องอ่างแล้วก็จะมีแก๊ส พ่นขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นควันจากการเผาไหม้ การระเบิดที่หัวลูกสูบนะครับก็จะมีถ้าเกิดแหวนหลวมนี่ก็จะ แรงอัดหรือแก๊สก็จะรั่วผ่านแหวนลงไปสู่อ่างน้ำมันเครื่อง ก็จะ ถูกดันออกมาที่ ปลอกของเหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับการวัดว่าเครื่องหลวมหรือไม่หลวมนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีเครื่องมือวัดโฟลว์นะครับเราเรียกวัด blow by มี เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณก๊าซหรือว่าอากาศที่วิ่งผ่านเซ็นเซอร์ เหมือนกับที่เราไปเสียบ ตอนไปเช็คสภาพรถอ่ะเขาจะมีท่อไป เจาะเข้าไปที่ท่อเสียนะครับก็จะเสียบลักษณะแบบนั้นแต่นั้นก็จะเป็นตรวจหาปริมาณของควันนะครับควันควันดำนะครับ เขม่าต่างๆนั้นแต่สำหรับ blow by นี่ก็คือวัด flow ก็คือแก๊สที่วิ่งผ่านหัวเซ็นเซอร์ออกมาแล้วก็ไปเทียบกับค่า มาตรฐานของเครื่องนะครับ สำหรับ เครื่องหลวมหรือไม่หลวมนั้น กรณีที่เราจะนำไปตรวจซ่อมหรือว่านำไปฟิตเครื่องใหม่เนี่ยก็จะมี อาการหรือว่า สาเหตุหลายๆอย่างนะครับที่เรา จะต้องนำไปสู่การ ฟิตเครื่องใหม่ก็คือ หนึ่ง กินน้ำมันเครื่อง กินมากเกินไปนะครับโดยที่ไม่มีการรั่วไหลแต่ว่าน้ำมันเครื่องหมดเร็วต้องเติมบ่อย สอง กินน้ำมันโซล่า สาม รถวิ่งไม่ออก สี่ รถสตาร์ทติดยากนะครับหรือเดินเบาไม่เรียบหรือเดินรอบรอบสูงก็ไม่นิ่งกำลังไม่มีนะครับ ซึ่งอาการต่างๆนี้เราก็ต้องมาตรวจเช็คเรื่องของกำลังไม่มีก็คือตรวจเช็คระบบน้ำมันทั้งระบบก็คือตั้งแต่ถังมาที่ ปั๊มมือ กล่องโซล่าไปที่ปั๊มไปที่หัวฉีดนะครับ ถึงจะถึงจะสรุปได้ว่า เครื่องนี้สมควรที่จะฟิต ฟิตเครื่องใหม่หรือว่าโอเวอร์เครื่องใหม่หรือเปล่านะครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณและสวัสดีครับ